แสงเย็นวันท้ายปี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอรับแสงเช้าครับ
นะครับในส่วนของการลั่นเคาะระฆังนะครับจำนวน หกสิบเจ็ด ลูกแล้วก็ลั่นฆ้อง สามสิบสอง ลูกนะครับเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับก่อนที่จะมีการย้อนหลัง
เราก็จะมีนะคะกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์ค่ะ
อ่าตรงนี้เป็น
ความรักความสามัคคีของพี่น้อง
วิวผาแต้มนะครับผม โอ้ยเพลงโคตรเร้าใจเลย
สิบเจ็ด นะคะสำหรับความสำคัญนะคะในการแห่วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนจังหวัดอุบลราชธานี
นะครับเคาะระฆังนะครับจำนวน หกสิบเจ็ด ลูกนะครับขันหมากเบ็งได้นะครับบริเวณจุดบริเวณหน้าผาตรงนี้ได้นะครับตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับอีกสักครู่เราก็จะมีพิธีสงฆ์นะครับก่อนที่จะมีพิธีเปิดในส่วน
ท่านรองนายกนะคะตัวแทนท่านนายกการกันตินันศรีค่ะแล้วก็มีอุบล แซ่บโพดนะคะป้ายกระดุกกระดิกนะคะพอดีอ่านเมื่อสักครู่นะคะและนะคะท่านกันนิกาได้ต้องขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะคะที่ท่านเดินทางมาร่วมพิธีเรียนเชิญเลยนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมานั่งตรงบริเวณลานหินเลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ดูพระอาทิตย์ แสงแรกแห่งปีนะครับผม ณจุดนี้ผาแต้ม ที่เห็นช่วงนี้ผมกำลังเอาเอกสารการติดตามรถเข้าลาว ไปยื่นให้แก่ตม.ลาวนะครับผม อย่าลืมนะเก็บเอกสารไว้ให้ดี ถ้าเกิดว่าเราทำเอกสารหายนี่ ขาออกมามันจะยุ่งยากนะครับ ลำบาก หลังจากนั้นเมื่อเสร็จพิธีการทางฝั่งลาวแล้ว อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการทางฝั่งลาวหมดแล้วนะครับผม เราได้ยื่นเอกสารตม.เอกสาร ให้ศุลกากรกากรอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทาง มาที่ด่านตม.ฝั่งไทยนะครับ หาที่จอดรถมาเหมาะด้านหน้า เดี๋ยวไปแจ้งเอารถออกฝั่งไทยกันครับ เสร็จแล้วเราก็เดินเอาเอกสารไปยื่นให้แก่เจ้าหน้าที่ตม.แล้วก็ศุลกากรครับผม ที่เห็นเดินมาก็เป็นอันถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างแล้วครับ ต่อจากนี้เราก็ขับรถผ่านด่านเข้าสู่ประเทศไทยได้เลย ถึงบ้านเราแล้ว อ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ แป๊บหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเขาจะขอตรวจสอบรถนะครับ
นะ
เผื่อใครแอบซุกซ่อนเบียร์
ครับ
มาเยอะ
ไม่มีเลย
<laughs> ผมผมแอบนะบอกตามตรงผมแอบมาเยอะเหมือนกัน
ฮะ
แต่ก็ซ่อนไว้ให้ดีนะครับผม ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอก็ต้องเสียตังค์แพงอ่ะโดนปรับ
ครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะทำตามกฎก็เอามาได้คนละแพ็คสองแพ็คก็พอครับผม
ผ่านแล้วครับ เรียบร้อย ผ่านด่าน
ผ่านจากจุดตรงนี้มาก็ถือว่าเราได้เข้าสู่ประเทศไทยโดยสมบูรณ์แล้วครับผม
เที่ยงเจ็ดแปดนาที ตอนนี้ออกจากด่านไทยแล้วครับผม ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ขับมาจากอัตตปือ เข้าด่านไทยเรียบร้อย ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ด้านบนนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะครับ
ช่วงภาคกลางคืนนะคะก็จะมีการย่ำฆ้องตีกลองเคาะระฆัง
เป็นจุดชมวิวครับ
เราก็จะมีนะคะกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์ค่ะจำนวน
อ่าตรงนี้เป็น
สามสิบ รูปด้วยกันนะคะ
พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์นะครับ
ก็จะ
ซึ่งบรรยากาศที่ลานผาแต้มแห่งนี้ทุกท่านจะเห็นว่านะคะพี่น้องชาวชุมชนนะคะที่อำเภอโขงเจียมและอำเภอใกล้เคียงนะคะได้สวมผ้าสิ้นนะคะถือว่าเป็นผ้าไทยใช่ไหมคะแล้วก็เสื้อขาว
ครับใช่ครับตรงนี้จะเป็นผ้าพื้นเมืองนะครับนะครับในส่วนของนะครับไทยลาวของเรานะครับตรงนี้พื้นที่ของเราติดติดกันนะครับในส่วนของอ่าฝั่งลาวกับฝั่งไทยนะครับก็เหมือนกับเป็นพี่น้องกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตรงนี้อ่าศิลปวัฒนธรรมก็จะคล้ายๆคลึงกันนะครับในส่วนตรงนี้ครับ
น้องๆเอาไอ้
ค่ะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะตอนนี้ขบวนก็
กล้องดูดาวมาให้บริการด้วยนะ
แล้วก็นำมาไลฟ์ในงานเพื่อที่จะขายนะคะท่านสามารถที่จะซื้อนะคะผ่านทางไลฟ์สดหรือว่า นะคะติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงนะคะเป็นผ้าแสงแรกผ้าทอมืออัตลักษณ์ของเมืองอุบลนะคะสู่การรับแสงแรกก่อนใครในสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อุบลราชธานีพลาดไม่ได้นะคะกับผ้าฝ้ายผ้าไหมนะคะผ้าแสงแรกผ้าทอมืออัตลักษณ์เมืองอุบลค่ะ
จุดนี้เป็น จุดชมวิวผาแต้มนะครับ
ครับก็ดีดีเลยนะครับที่ในส่วนของส่วนราชการต่างๆนะครับ หน่วยงานต่างๆ ที่อยากในวันนี้ด้วยนะครับในวันนี้
ค่ะถือว่าเป็นความรักความสามัคคีของพี่น้องนะคะชาวอำเภอโขงเจียมนะคะซึ่งน่ารักมากๆค่ะนอกจากกิจกรรมแสดงผู้สูงอายุนะคะก็ยังมีกิจกรรมแสดงดนตรีพื้นบ้านและดนตรีโปงลางนะคะมี
วิวผาแต้มนะครับผม มองจากจุดชมวิวผาแต้ม ด้านล่างเป็นลำน้ำ
การแสดงในโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วก็มีกิจกรรมบรรยายการดูดาวกิจกรรมทางดาราศาสตร์นะคะ
ลำน้ำอะไรวะ ลำน้ำมูลเหรอ โอ้ยเพลงโคตรเร้าใจเลย จะมีพิธีงานแห่ขันหมากเบง แล้วก็ จะเอาขันหมากมาวางไว้ตรงจุดนี้ครับ ประธานในพิธีก็จะเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลครับ
อภิศักดิ์ทองกึ่ง
อันนี้เป็นผ้าแสงแรกนะครับผม
ครับ ก็จะมีในส่วนของท่านปลัดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบล ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่
การกองสาธารณสุขนะคะหัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายในนะคะ
รวมไปถึงนะครับท่านสุรพลกอมณีนะครับ ท่านสมาชิกสภาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เขตอำเภอโขงเจียม แล้วก็ในส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ รวมถึงนะครับประชาชนนะครับทุกๆท่านนะครับ ในเขตตำบลห้วยไผ่และข้างเคียงนะครับ ที่เข้ามาร่วมนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ
ค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่นะกิจกรรมโครงการรับแสงแรกแห่งตะวันสิ่งมหัศจรรย์แอดอุบลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับความสำคัญนะคะในการแห่ขันหมากเบงนะคะในการประกอบพิธีในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็จะเป็นการนะครับนำเครื่องบูชานะครับไปเซ่นไหว้นะครับ แก่พระรัตนตรัยต่างๆนะครับ รวมถึงเซ่นไหว้นะครับ เทพยดาต่างๆนะครับ เพื่อขอพรนะครับในช่วงปีใหม่นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับนะครับ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ความสำคัญนะครับ แก่ประเพณีเก่าแก่ของเรานะครับ ที่ เป็นมานานนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนครอุบลราชธา นีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ กรรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ประชารัฐรักสามัคคีอุบลราชธานีนะคะ ชุมชนดีมีรอยยิ้มอุบลราชธานี ไทยบีลีฟนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทุกแขนงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที อุบลราชธานีนะคะ สถานีนะคะ สื่อต่างๆ หนังสือพิมพ์วิทยุนะคะ ทีวีวันนี้ให้ความสำคัญมาร่วมทำข่าวเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อที่จะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ร่วมกัน
ครับกิจกรรมนะครับในส่วนวันนี้นะครับก็มีหลาย ๆ กิจกรรมนะครับนะครับ กิจกรรมแรกในกิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมในส่วนของแห่ขันหมากเบ็งนะครับ ตามวัฒนธรรมนะครับ ความเชื่อของท้องถิ่นของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ขบวนแห่ขันหมากเบ็งก็กำลังมุ่งหน้าไปยังประพิธีตรงหน้าลานผาแต้ม ซึ่งจะได้ประกอบพิธีทางศาสนานะคะ พิธีพราหมณ์ที่บริเวณด้านหน้าผาแต้มนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการแสดงดนตรีศิลปะพื้นบ้านนะคะ กิจกรรมบรรยายดูดาว และกิจกรรมทางดาราศาสตร์ การแสดงโฟกซอง ร่วมสวดพุทธมนต์เสริมสิริมงคล ร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย่ำค้องกลองระฆัง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับสำหรับขบวนแห่นะครับจำนวน หกสิบเจ็ด ลูกนะครับ ลั่นฆ้องจำนวน สามสิบสอง ลูกนะครับ รวมเป็น เก้าสิบเก้า ลูกนะครับ แล้วก็ยังมายังจุดที่พิธีสงฆ์นะครับตรงนี้นะครับ สำหรับนะครับผู้ที่นำนะครับขบวนฟ้อนรำนะครับ ก็จะเป็นนะครับ มาจากโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลห้วยไผ่นะครับนะครับ ได้รับ ความอนุเคราะห์นะครับ จากท่านนายกมานะครับ ในวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของครูฝึกสอนก็เป็นคุณแม่รัชนีนะครับ ซึ่งเป็นท่านผอผอเทคนิครองผอเก่านะครับ ท่านรองผอที่เกษียณมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเห็นมาทุกปีนะคะท่านก็ราชธานีตัวแทนท่านนายกการกันตินัน
ใช่ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะนำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมประกอบพิธีและนะคะอีกสักครู่ท่านก็จะได้มาร่วมพิธีเปิด ก่อนจะร่วมพิธีเปิดนะคะท่านก็จะได้เยี่ยมชมผ้าแสงแรกนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมชมนะครับขบวนแห่ต่างๆนะครับ หรือนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้นะครับก่อนที่ท่านจะไปกางเต็นท์ต่างๆ หรือหาจุดพักนะครับ สามารถที่จะมาชมขบวนแห่นะขันหมากเบ็งได้นะครับ บริเวณจุดบริเวณหน้าผาตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับ อีกสักครู่เราก็จะมีพิธีสงฆ์นะครับ ก่อนที่จะมีพิธีเปิดในส่วนของโอกาสนะครับ
ค่ะขณะนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นะคะพี่น้องประชาชนนะคะที่ร่วมในขบวนแห่ขันหมากเบ็งนะคะก็จะนำขันหมากเบ็งนะคะไปวางไว้ตามจุดนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะคะได้จัดเตรียมไว้ค่ะจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่จุดเช็คอินนะคะเพื่อที่จะ เข้าร่วมกิจกรรมนะคะจุดเช็คอินเคาะระฆังจำนวน หกสิบเจ็ดลูกนะคะที่นะคะอุทยานแห่งชาติผาแต้มด้วยนะคะ
รวมไปถึงหลายๆส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนทางอะไรที่สนับสนุนในเรื่องของการแสดงต่างๆมานะครับ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้นะครับนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกานะคะเที่ยงตรงวันนี้นะคะที่เดินทางมาจากตัวเมืองอุบลราชธานีนะคะผ่านเส้นทางของอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ รถติดค่ะติดยาวเลยนะคะประมาณ สามสิบ นาทีกว่าจะเข้าตรงสะพานแก่งสะพือได้นะคะ
โอ้สงสัยจะ
ก็ลำบากเช่นกันนะคะ
คงอยากจะมาเขาดาวใช่ไหมมันคงมีกิจกรรมเขาดาวมีหลายแห่งนะครับในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ที่เห็นในภาพขณะนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านก็จะ ลั่น
ครับท่านรองผู้ว่าก็จะได้ดำเนินการนะครับในส่วนของการลั่นเคาะระฆังนะครับจำนวน หกสิบเจ็ด ลูก แล้วก็ลั่นฆ้อง สามสิบสอง ลูกนะครับ เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการย้อนหลังนับเขาดาวนะครับในคืนนี้นะครับ ซึ่งจะมีการลั่นกองใหญ่ณบริเวณด้านหน้าเวที
ไทยในสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถ้าท่านแขกผู้มีเกียรติท่านใดสนใจนะคะ เป็นงานรวมผ้าพื้นเมืองนะคะ ขึ้นชื่อนะคะ ทั่วทุกอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีมารวมอยู่ที่นี่ค่ะ สวยสดงดงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าซิ่น
นอกจากมีงานจัดงานแล้วก็น้องๆจากโรงเรียนเหล่างามพิทยาก็
ของที่ระลึกค่ะ
เอากล้องส่องดูดาว
นะคะก็จะมีทาง
กล้องส่องดูดาววันนี้อยู่บนนี้เมฆไม่น่ามีครับ
จะมีการไลฟ์สดผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก สามใหญ่โขงนะคะ เพื่อจำหน่ายผ้าผ่านเพจตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าไปเยี่ยมชมนะคะผ้าพื้นเมือง
นะ เห็นกระต่ายไหมน้อง
นะคะถือว่าเป็นผ้าสดแรก
<laughs>
ถ้าท่านมาที่นี่แล้วนะคะท่านไม่ได้ผ้าสดแรกติดไม้ติดมือไปนะคะถือว่าพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
เออ ส่อง มาตัวใหญ่เว้ยเฮ้ย นาริตะ
ครับก็กิจกรรมต่างๆนะครับที่ทุกท่านได้เข้ามาในวันนี้ก็จะ
เดี๋ยวลองดูดิ
กิจกรรมที่ทางได้ค้นพบนะครับนะครับ ในส่วนของท่านประธานตรงนี้รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ลั่นเคาะระฆังแล้วก็ลั่นฆ้องนะครับ
เห็นไหมเนี่ยเห็นดวงอาทิตย์นะ
ทุกท่านนะครับแขกผู้มี
ที่บริเวณผาแต้มนะคะ เป็นภาพความทรงจำที่น่ารักนะคะ มี mini heart ด้วยนะคะ นอกจากนี้ นะคะก็ยังถือป้ายนะคะ
Celestron The Look แปดสิบอีคิวครับ
ขอบคุณหลายๆภาคส่วนนะคะวันนี้นะคะทางเราไม่ได้เห็นตรงที่ท่านถ่ายภาพแต่เราเห็นท่านขึ้นจอท่านรองนายกนะคะตัวแทนท่านนายกการกันตินันถือค่ะแล้วก็มีอุบล
คืนนี้ใครสนใจก็มาส่องดูดาวได้นะเออ
แซ่บโพดนะคะป้ายกระดุกกระดิกนะคะพอดีอ่านเมื่อสักครู่นะคะและนะคะท่านกันนิกาตันติสิรินนะคะก็ถือป้ายนะคะท่านเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลอย่างน่ารัก
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ
นะคะที่นะคะ ผาแต้มนะคะ เป็นจุดที่นะคะถือว่าชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม
แดดเอ่ อแดดร่มลมตกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
ต้องขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะคะที่ท่านเดินทางมาร่วมพิธีเรียนเชิญเลยนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมานั่งตรงบริเวณลานหินเลยค่ะขยับเข้ามานะคะหากท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะทุกท่านเลยนะคะท่านเป็นนักท่องเที่ยวที่ท่านอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติผาแต้มแห่งนี้นะคะมาเอาฤกษ์เอาชัย
ดูพระอาทิตย์ แสงแรกแห่งปีนะครับผม ณจุดนี้ผาแต้ม ด้านหลังชาวบ้านเขาตีฆ้องเอ้ย ตีกลองก็ตีระฆังนะ
หลังจากนั้นนะคะทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เดี๋ยวจะไปดูพระอาทิตย์ตกครับ
เรียนเชิญเลยนะคะที่บริเวณเก้าอี้นะคะเตรียมรับรองไว้ให้กับทุกท่านนะคะ
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว กำลังสวยเลย
ท่านที่มาร่วมพิธีแห่ขันหมากเบงนะคะหรือว่าพี่น้องประชาชนค่ะเรามาร่วมกันนะคะตรงหินนะคะตรงลานหินแห่งนี้ค่ะ นะคะเพื่อที่ จะประกอบพิธีสงฆ์นะคะ
นี่
เป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะมารับศีลรับพรนะคะจาก
แสงเย็นวันท้ายปี
พระคุณเจ้านะคะซึ่งตอนนี้นะคะหากท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เรียนเชิญเลยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอรับแสงเช้าครับ
นะคะเวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะคะเชิญทุกท่านนะคะ ค่ะยำฟ้องตีกลองเคาะระฆัง
คนเขารอดู แสงแห่งวันนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ ลับขอบฟ้าไปแล้ว ตรงนี้เป็นจุดบริการอาหารและเครื่องดื่มสำหรับ เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยงานนะครับ ส่วนตอนนี้ก็รอพิธีพระเจริญพระพุทธมนต์ ส่วนผมก็จะกลับเต็นท์แล้ว เดี๋ยวจะไปดูเต็นท์หน่อย ทิ้งเต็นท์ไว้นานละ ซ้ายมือเป็นร้านกาแฟครับ นี่ร้านกาแฟ คนเยอะครับวันนี้คนเยอะ
พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าโดยสมบูรณ์ อันนี้ภายในอาคารแสดงนิทรรศการนะครับผม ส่วนตรงนี้เป็นห้องนิทรรศการ เข้าไปดูแล้วแหละ จุดนี้เป็นจุดประชาสัมพันธ์นะครับผม บรรยากาศตอนเย็นครับ อย่างแน่นเลย ดูดูดู ให้ชมบรรยากาศ ห้องน้ำห้องอาบน้ำมีอยู่ห้องเดียว ไม่พอคนแน่นอนเลยอะ ตะกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกมีห้องเดียวเหมือนกัน ดีว่าผมอาบไปแล้วเมื่อช่วงกลางวัน ร้อนจัด ไม่ไหว ดู คนอย่างเยอะ ตอนนี้มาถึงเต็นท์แล้วครับ ดูคนดิ เยอะแยะมากมาย ดีว่าอาบน้ำมาแล้วเนี่ย ตอนนี้อากาศก็เย็นๆนะ สบายๆ ไม่ร้อน อาหารวันนี้มีต้มยำปลาคังครับ แล้วก็ปลานี่ สี่ร้อยกว่าบาทวันนี้ กินดีหน่อย ปลายปี พรุ่งนี้ก็เข้าวันใหม่แล้ว เอาอะไรมากมาย